สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายการราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทั้งนี้ทองคำนะคะยังคงได้รับแรงหนุนเหตุตึงเครียดรัสเซียยูเครนด้านสภายูเครนนะคะได้อนุมัติกฎหมายรับรองคริปโตเคอเรนซีให้ถูกกฎหมายแล้วหนุนช่องทางระดมทุนเพื่อรับมือรัสเซีย รวมไปถึงการที่รัสเซียสั่งขับนายบัคกอแมนเจ้าหน้าที่อาวุโสสหรัฐออกจากประเทศตอบโต้ที่สหรัฐนะคะขับไล่เจ้าหน้าที่อาวุโสของรัสเซียออกจากประเทศก่อนหน้านี้ซ้ำเติมเหตุตึงเครียดระหว่างสองชาติอย่างไรก็ตามนะคะยังมีแรงกดดันมาจากกระทรวงการคลังของจีนนะคะให้คำมั่นเพิ่มใช้จ่ายด้านการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมค่าเงินบาทนะคะแข็งค่าต่อเนื่องหลุดบริเวณ สามสิบสองจุดสามศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ราคาทองคำยังอยู่ในแนวโน้มที่คาดจะแกว่งตัวในกรอบโดยมีแนวต้านสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมในช่วงเดือนมิถุนายนปีที่แล้วคาดจะแกว่งตัวในกรอบนะคะโดยมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ สิบแปด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ สาม เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สี่สิบสี่ สตางค์ขายออก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกห้า สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบแปด ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ